Uh, we launched two new models, the one sixty-five eighty and the one sixty-five M G, uh, coming uh, specially uh, to fit the demand of the Thai market who
Yep. Yeah.
want to have some high-end speaker uh, and uh, easy to fit uh, and simple solution
Yeah. And support the high resolution.
And support the high resolution.
ว้าวสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจหรือว่าสนใจลำโพงของ
Yes.
BLAM เนี่ยอยากให้ท่านไปลองฟังนะครับตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ BLAM นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีแล้วก็แนวคิดในการออกแบบเนี่ยตอบสนองความต้องการของนักฟังเครื่องเสียงติดรถยนต์โดยตรง แล้วก็ BLAM เป็นลำโพงที่ราคาไม่ได้แพง แต่คุณภาพเสียงนี่น่าทึ่งมากนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมากครับ แล้วก็รู้ประวัติความเป็นมาของทางเจ้าของเอง เริ่มผลิตลำโพงได้ยังไงลำโพงทำไมถึงมีเอกลักษณ์แบบนี้ครับ ว่าแบบเป็นลำโพง hi-res เจ้าแรกครับ
ผมว่าลำโพง Hi-Res ที่มีแบรนด์ที่แบบ high-end อ่ะผมว่าตัวเลือกในตลาดมันน้อยมาก ๆ ผมว่า BLAM คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณที่อยากได้ลำโพงแบบ high-end แบบ French sound ซึ่งเป็นเรื่องของอารมณ์ดนตรี ผมแนะนำครับว่า BLAM เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ
ลำโพง BLAM ไว้ในใจนะฮะก็ก็คนออกแบบลำโพงระดับโลกแบบนี้นะครับทำลำโพงดีๆให้เราก็อย่าลืมนะฮะอย่างน้อยได้ลองฟังก็จะรู้ว่าของดีนะครับ
ต้องบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี ของลำโพง BLAM อยู่ละนะครับ วันนี้ต้องมาแน่นอน แล้วก็วันนี้มีลำโพงรุ่นใหม่ๆเปิดตัวนะครับ แล้วก็มิสเตอร์กีซึ่งเขามาแนะนำเองมันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ วันนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ให้เข้าใจคอนเซปต์การออกแบบของลำโพงของลำโพง BLAM นะครับ เข้าใจ product มากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เราไปติดตั้งให้ลูกค้าได้คุณภาพที่ดีมากที่สุด จากแนวคอนเซปต์ของเจ้าของแบรนด์เองนะครับ
ลำโพงมีคุณภาพดีๆนะครับ ในส่วนของการถ่ายทอดอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ โดยเป็นออร์แกนิกนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ BLAM เป็นคำตอบแน่นอนครับ
เราได้พบกับผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของสินค้าที่มา present product ใหม่ของเขาและก็รุ่นต่างๆที่ผ่านมาทำให้เข้าใจและในแนวทางที่เขาดีไซน์ลำโพงของเขา เอ็ม จี นะครับ ก็เรียกว่าท่านจะได้เสพในเรื่องของ High Res ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
เจ้าของแบรนด์มาเองเลยเนาะที่ได้มาเมืองไทย ก็ทำให้เราเอ่อเข้าใจคอนเซปต์ในการคิดค้นสินค้าของเขาออกมา แล้วเราก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปแนะนำต่อกับลูกค้าของเราได้ค่ะ
ความรู้เรื่องลำโพงครับผม frequency อะไรอย่างนี้
ที่พลาดไม่ได้ก็คือค่ะเสียงที่นี่ก็คือแบบหูเคลือบทองมากกว่านี้ ใครที่อยากหูเคลือบทองแบบนี้ก็คือต้องใช้ลำโพง BLAM เท่านั้นนะคะ
ได้ฟังนะครับจากลำโพงจริงนะครับ ก็ชอบเลยครับเสียง BLAM
แล้วก็ประทับใจการให้ความรู้ของมิสเตอร์จีค่ะ โอเคมากๆ
วันนี้มีมาฟังดนตรีครับดนตรีสดดีเลยครับ เหมือนว่าเหมือนมาดูคอนเสิร์ตเลยถ้า อยากจะฟังเพลงเสียงดีๆ อย่าลืมลำโพง BLAM
ได้รู้โน้ตฮาวครับในการ การผลิตลำโพงของเขาครับ แล้วก็ ลำโพงเขาเนี่ยมีมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยครับ ใช่ อันนี้ก็ก็ถือว่า happy ครับ ฝาก BLAM ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับลำโพงที่ ตอบสนองย่านความถี่ Hi-Res ในบ้านเราเนี่ยอาจจะยังมีไม่กี่แบรนด์นะครับ BLAM ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาใช้ BLAM กันดูครับ
นะฮะผมมองว่าวันนี้งานเนี่ย นะฮะเอ่อ sound นะครับเสร็จดีเลย ครับผม
ประทับใจเลยบ้างครับ
โอ้ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วครับ happy เลยหลาย ๆ เรื่อง นะฮะ
BLAM เนี่ยเป็นลำโพงที่แบบ บุคลิกที่ออกมาเนี่ยสมจริงนะครับผมเป็นลำโพงที่สมจริงผมผมยอมรับเลยว่าเขาทำมาดีมากนะครับก็เลยอยากให้ ทาง ภาคเหนือหรือว่าในเชียงใหม่เนี่ยได้ลิ้มรสได้ลองฟังดูผมบอกเลยว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ